เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับต้นรูบาร์บกันก่อนนะคะ ก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่มีรสเปรี้ยวแล้วก็ลำต้นคล้ายต้นทูนที่ไทยเรานะคะ ก็จะเป็นก้านใหญ่ๆยาวๆสีแดงๆเขียวๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก นู่นค่ะ นี่นะคะก็ไม่ใช่แปลงรูบาร์บของเมย์หรอกค่ะ เจ้าของนะคะ เจ้าของอยู่ตรงนู้นค่ะ นี่นะคะ เจ้าของ พี่แอนนะคะโอ้พี่แอนตัดมาให้แล้ว
ดูสิคะความใหญ่
โอ้ใหญ่มาก พี่แอนลองเทียบกับแขนพี่แอนหน่อยค่ะ โอ้ยนี่แหละค่ะ อันยาวเท่าแขนนะคะ
ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาวค่ะ โอ้โห
อวบ
คน
ขนาดเอวเลยค่ะ
ต้นสูงนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู ต้นสูงมาก เพราะว่าก้านเขายาว
ขนาดเอวเลย ใหญ่มาก
คนไทยก็จะชอบเอามาตำกินเนาะพี่
ใช่
แอนเคยตำไหมคะ
ตำเปรี้ยว แค่คิดก็น้ำลายแตก มือเข้าไประวังด้วย มีนกโกเน้น
อ๋อ
มันตอดเอา
เจ็บ นี่นะคะ ใหญ่มากค่ะ คนฝรั่งเขาก็จะเอาไปทำพายเนาะส่วนมาก แล้วก็เอาไปทำซุปทำเป็นของหวาน
เอาไปทำ กี้สลี
ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาไม่ค่อยเอาไปทำของคาวเนาะ แต่เห็นมีคนไทยบางที่เขา เอาไป
แกงส้ม
ทำแกง
เอาไปทำแกงส้ม
ก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะแกงเนี่ย
แกงส้มไม่ต้องใส่มะขามหรอกมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
ใหญ่มากค่ะ ก้านใหญ่ตัดยากอยู่นะ พอละ
พอแล้วใช่ไหม
เหนียวนิดนึงนะคะ หั่นไปเลยนะคะ ไม่ต้องเล็กมาก ไม่ต้องใหญ่มาก การรูบาร์บเป็นรสชาติยังไง การรูบาร์บเป็นรสชาติยังไง เดี๋ยวจะชิมให้ดู อร่อย โอ้เปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวมากๆนะคะ ตอนนี้ก็หั่นก้านรูบาร์บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ น้ำรูบาร์บสูตรนี้เราจะทำกันในเตาอบนะคะ ให้หาภาชนะก้นลึกแบบนี้ค่ะ ภาชนะก้นลึกที่สามารถเอาเข้าเตาอบได้นะคะ ก็ใช้รูบาร์บสด 1 ลิตร แล้วก็สตรอเบอรี่ 150 กรัมนะคะ สำหรับสตรอเบอรี่จะใช้แบบสดหรือแบบแช่แข็งแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้แค่ 150 กรัมก็พอนะคะ สำหรับน้ำตาลทรายนะคะ สามารถเพิ่มได้ค่ะ แต่ว่าต้องชิมรสชาติสตรอเบอรี่ของเราก่อนนะคะ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ที่หวานอยู่แล้ว น้ำตาลทราย 120 กรัมก็พอค่ะ แต่ว่าถ้าใครใช้สตรอเบอรี่ที่รสชาติค่อนข้างเปรี้ยวก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลเป็น 150 กรัมก็ได้ค่ะ เติมน้ำเสร็จแล้วก็เตรียมเอาเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำรูบาร์บของเราก็อบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรองใส่ขวดหรือใส่เหยือกไว้ดื่มเย็นๆกันค่ะ เวลากรองนะคะ แนะนำว่าให้กรองตอนที่เขายังร้อนๆอยู่นี่แหละค่ะ อุปกรณ์ที่มีก็มีตะแกรงเล็กและกรวยนะคะ เราก็จะตักเอาเฉพาะน้ำนะคะ ไม่ต้องไปบดขยี้ ก้านรูบาร์บแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ เราตักเอาแค่น้ำด้านบนมาก็พอค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็รอให้เขาเย็นก่อนนะคะ ค่อยเอามาดื่ม หรือเอาไปแช่ตู้เย็นไว้สัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าถ้าเราดื่มตอนที่เขายังร้อนๆอยู่รสชาติจะเปรี้ยวเข็ดฟันมากๆค่ะ แต่ว่าถ้าเขาเย็นแล้วนะคะ จะหอมหวานชื่นใจเหมาะสำหรับเป็นเครื่องดื่มในฤดูร้อนนี้มากๆเลยค่ะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ